สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะเราก็เป็นทีมวิจัยแล้วก็พัฒนานวัตกรรมนะคะของบริษัท ทีเค ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดค่ะ ก็มีทีมวิจัยนะคะ ก็มีอาจารย์พฤกษานะคะรองศาสตราจารย์ดรพฤกษาล่าวงศานะคะ เป็นหัวหน้าโครงการวิจัยนะคะ อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ประจำนะคะ อยู่ที่สาขาวิชาปฐพีศาสตร์และสิ่งแวดล้อม คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ แล้วก็มีดรสมพรเกตแก้วค่ะ จากคณะวิทยาศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็มีดรวิธานเตียเจริญค่ะ ก็จะมาช่วยในเรื่องของนวัตกรรมด้วยค่ะ
ถามอาจารย์เมย์นะคะ
ค่ะ
พูดถึงความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นกับบริษัททีเค ทรัพย์เจริญรุ่งเรือง อยู่ภายใต้ความร่วมมือด้านใดบ้างคะสำหรับการวิจัย
ค่ะของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการวิจัยพัฒนาแล้วก็ต่อยอดผลิตภัณฑ์นะคะ โดย ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะเน้นไปเรื่องของสารปรับปรุงดิน แล้วก็สารสกัดสมุนไพรอินทรีย์นะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะมาช่วยในเรื่องของการส่งเสริมการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็เพิ่มผลผลิตของพืชนะคะ แล้วเราก็ยังไม่หยุดเท่านี้นะคะ เรามีการพัฒนานะคะ ตัวสารสมุนไพรอินทรีย์นะคะ ตัวนี้เนี่ยเพิ่มความต้านทานของพืชนะคะ ในเรื่องของความต้านทานโรคแล้วก็แมลงด้วยค่ะ
เรียนถามอาจารย์สมพรนะคะ
ครับ
ว่าผลิตภัณฑ์ Be Organic Grow เนี่ยค่ะ มันมีความแตกต่างและจุดเด่นที่ต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นยังไงบ้างคะ
ครับ หลังจากที่เราได้ นำหน่วยงานวิจัย มาช่วยขับเคลื่อน การพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัท TK นะครับ นั้นกระบวนการสกัดทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นจากกระบวนการผลิต จะมีการสกัดด้วยเทคโนโลยีที่มัน สูงมากขึ้น มีความแม่นยำมากขึ้นเพราะฉะนั้นสารที่เกิดขึ้นจากกระบวนการตรงนี้ก็จะมา formulate เป็น Be Organic เนี่ยฮะ จะต้องมีความแม่นยำตรงตาม พืชเป้าหมายที่ต้องใช้ครับ
มันแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นในท้องตลาดยังไง
อันนี้เรามีการทดสอบวิจัย สมุนไพรทุกอย่างที่นำมาใช้ในกระบวนการผลิตทั้งหมด มีการตรวจสอบวิเคราะห์โปรไฟล์ของสาร แล้วก็มีการ เลือกมา ให้ตรงกับความต้องการของพืชนะการ formulate ก็มีการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการบอกว่ามันเข้ากันไหมมันมีความเสถียรไหมอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อรู้ว่า product เรามันมีความ เสถียรมีอายุการใช้งานเท่านั้นนี้มีผลกระทบกับพืชด้วยโดสเท่าไหร่ประมาณนี้ครับ
ตัวชูโรงของสมุนไพรในยาสีฟันนี่คืออะไร
ยาสีฟันใช่ไหมฮะ ยาสีฟันสมุนไพรตัวนี้นะครับ เดิมมันมีการใช้อยู่แล้วนะครับมีการพัฒนาตามสูตรดั้งเดิมตามภูมิปัญญา ปัจจุบันนะครับการพัฒนาเนี่ยใช้ฐานข้อมูลงานวิจัยเกี่ยวกับสารสกัดสมุนไพรตัวหนึ่งที่ผม เกี่ยวข้องมาประมาณ15 ปีนะฮะ มีฤทธิ์ทางชีวภาพต่างๆเนี่ย จากงานวิจัยพบว่ามันมี สารสำคัญที่ไปเสริมฤทธิ์นะเสริมฤทธิ์ทำให้คุณภาพของยาสีฟันเนี่ย มันมีความอะไรครับมัน คือแปรงแล้วมันอยู่ได้นานขึ้นแปรงแล้วอยู่ได้นานขึ้นแล้วตื่นเช้ามานะคือรู้สึกว่ามันมีความสดชื่นนะฮะไม่มีกลิ่นปากตรงเนี้ยและโรคในช่องปากที่เกิดขึ้นเนี่ย มันสามารถช่วยนะช่วยลดการอักเสบนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาในส่วนผสมของ ยาสมุนไพรตัวนี้ครับ
ค่ะเรียนถามอาจารย์ป้อนะคะอะไรคือจุดแข็งของบริษัท
ครับ
ทีเค ทรัพย์เจริญรุ่งเรืองจำกัดที่ผลักดันให้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทมีประสิทธิภาพ
ตอนนี้เราอาจจะใช้คำว่าความปราดเปรียวก็ได้นะครับ เพราะว่าเรามีทีมนักวิชาการและนักวิจัยเนี่ยที่ร่วมงานกันมากมายใช่ไหมครับทีนี้เมื่อเราทราบโจทย์ที่มีปัญหาจากเกษตรกรหรือผู้ผลิตหรือผู้บริโภคต่างๆใช่ไหมครับเมื่อเราเก็บโจทย์นี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเราให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่สอดคล้องกับโจทย์นั้นมากที่สุดหรือแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรหรือผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้เร็วที่สุดดังนั้นเนี่ย จะขอตอบว่าเป็นความปราดเปรียวของเรานั่นคือจุดแข็ง
อาจารย์ป้อครับ มองในอนาคตนะครับ มันจะมีเรื่องของการที่พัฒนาขึ้นไป เราจะเตรียมตัวอย่างไรในการรองรับทั้งเกษตรกรและก็เรื่องของผลวิจัยที่มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตข้างหน้า
ครับ เราได้นำเทคโนโลยีการจำลองแบบนะครับหรือ Simulation เข้ามาปรับใช้กับบริษัท TK ซึ่งจะสอดคล้องกับกลยุทธ์ของบอสหรือคุณธนงนะครับนั่นก็คือว่าเราสามารถจะ ทำความเข้าใจจาก Data ของผู้ใช้หรือ Data ของสารสำคัญต่างๆเนี่ยเพื่อจำลองแบบว่าเราสามารถที่จะออกแบบมันหรือสร้างมันได้เร็วขึ้นไหม เมื่อก่อนเนี่ยการใช้การออกแบบจะจำลองในห้องแลบเท่านั้นแต่ตอนนี้เราสามารถจำลองภายในคอมพิวเตอร์ซึ่งเมื่อบวกกับ AI เข้าไปมันทำให้เกิดการพัฒนาที่รวดเร็วขึ้นหรือเกิดนวัตกรรมใหม่ที่ ใช้งานได้จริงได้เร็วขึ้นไม่ต้องลองผิดลองถูกหรือลด ความล่าช้าจากการลองผิดลองถูกได้ครับ